สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ะ อยู่แถวบ้านคือเก่าอะจ้ะ มื้อนี้พบพ้อกับสาวเกษตรคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิพามาเบิ่งน้ำค่ะ น้ำโพงจ้ะ น้ำก็ขึ้นหลายเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าห้วย บ่ว่าโพงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พู้นฝายน้ำล้นเลยจ้ะ สะพานเด้ค่ะ เดี๋ยวก็จะท่วมเด้นี่ ดูว่า พู้นนะคะ น้ำไหลแฮงๆ จะพามาเบิ่งวิถีชีวิตเนาะค่ะ การหาปลานะคะเนาะ ยอสะดุ้ง ได้บ่ โอ้ ลมมันตีเนาะ